รีวิวเครื่องเล่นวิทยุหูหิ้วแบบพกพาได้นะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model อาร์ เอฟ สองพันสี่ นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะหน้าปัดถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ตัวแค่นี้เองนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใช้ไฟบ้านเราแล้วก็ใช้ถ่านได้พกพาสะดวก ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สี่ ก้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติทดสอบเรียบร้อยนะ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เลข serial เครื่องทุกอย่างยังอยู่ เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลานะฮะ แต่อันนี้ผมทดสอบโดยการใช้ไฟนะครับ นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบของบ้านเรานะฮะ นะครับ ใช้การเต็มระบบนะครับ เริ่มต้น เอ เอ็ม เลื่อนมาด้านขวาสุดนะนะครับ
จะไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ร่วมกับรัฐมนตรีคนอื่นๆ
สถานะไฟทุกอย่างติดนะครับ
แต่ว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็
หูฟังเสียงปกตินะฮะ อันนี้ volume ขึ้นลงได้ปกตินะจูนคลื่น
ที่รัฐมนตรีในการประชุมครม.นัดแรกพรุ่งนี้ด้วย
อันนี้ปรับเสียงตัวนี้จะเสียง drop ลงหน่อยอันนี้จะเสียงกว้างขึ้นนะครับ
จนกว่าจะได้เข้าเฝ้าถวายเอ่อเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตนเข้ารับหน้าที่ก่อน
หูหิ้วนะฮะ นี่ ลำโพงตัวใหญ่เสียงดีมากนะครับ
แต่พอตกบ่ายมาค่ะ รองเลขาธิ
อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ ถึง หนึ่งร้อยแปด
นี้พรรคพลังประชารัฐวันนี้ค่ะ ก็มีการจัดทัพใหม่เหมือนกัน
สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับเครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ
หลังทีมของผู้กองธรรมนัสยกขบวนลาออกจากคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะทำให้ต้องเลือกกันใหม่ ที่ประชุมมีมติให้คุณไพบูลย์นิติตะวันนั่งเลขาธิการพรรคแทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ตัวเครื่องเล็กพกพาง่ายนะฮะหูหิ้วน้ำหนักเบานะครับไม่ได้น้ำหนักเยอะ แต่ลำโพงตัวใหญ่เสียงดีมากนะครับ
ส่วนกรรมการบริหารพรรค มีชื่อคุณวันอยู่บำรุง
ใช้ถ่านใช้ไฟได้นะครับ
แล้วก็ พันตำรวจโทปิยะตาวิชัยเพิ่มเข้ามาค่ะ มีอัปเดตเรื่องน้ำกันด้วยค่ะ ยังคงต้องจับตาพายุ
รีวิวคร่าวๆนะครับ
ยา
ปิดเครื่องก็เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ โอเคครับ อ่า ลืมบอกไปแถมสายไฟเนี่ยเป็นยี่ห้อ Panasonic ตรงรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic สายไฟของแท้เลยของ Panasonic ให้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ